ต้องยอมรับว่าชื่อของติโบกูตัวในช่วงขวบปีที่ผ่านมานั้นมักมีเรื่องแฟนบอลพูดถึงในแง่ลบอยู่ตลอดนับตั้งแต่ที่เขาเลือกบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาคว้าความฝันที่เรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับและเห็นกันอยู่ตามหน้าสื่อว่ากูตัวกลายเป็นจุดหมายที่โดนแฟนบอลตามด่าอย่างเทสาเทเสียส่วนมากจะมาจากความไม่พึงพอใจของแฟนบอลเชลซีและแอตมาดริดโดยเฉพาะสาวกของสิงห์บลูที่จากลากันแบบเหม็นขี้หน้าแตกหักแบบไม่มีวันด้านดีด้วยซึ่งเรื่องราวมันก็เริ่มมาจากพฤติกรรมที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพของนายทวารผู้นี้เพราะเขาปฏิเสธที่จะร่วมฝึกซ้อมกับทีมจนกว่าจะได้รับการอนุมัติให้ย้ายไปร่วมทัพราชันชุดขาวซึ่งนั่นก็เปรียบเสมือนเป็นการประกาศสงครามแบบไกลๆว่ากูไม่สนสัญญาที่มีอยู่ขอแค่ได้ทำตามใจที่ต้องการก็พอซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเกลียดชังจนแฟนบอลของเชลซีต่างมอบของชำร่วยไม่ว่าจะเป็นควยหรืออิโมจิรูปงูที่สื่อถึงคนหน้าขยะแขยงไม่น่าคบหาให้ซึ่งมันก็เช่นเดียวกับแฟนบอลแอตมาดริดที่ไม่พอใจอดีตแข้งรายนี้ที่ย้ายไปร่วมทัพกับคู่อริร่วมเมืองและครั้งแรกที่กูตัวกลับไปเยือนถิ่นเก่าคงไม่ต้องบรรยายบรรยากาศให้มากความว่านายทวารคนนี้โดนแฟนบอลเจ้าถิ่นจัดหนักจัดเต็มมากมายขนาดไหนซีซั่นแรกกูตัวในสีเสื้อราชันชุดขาวมันไม่ได้ง่ายได้เลยครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับเคเลอร์นาบาสนายทวารคนเก่าที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาสามปีติดต่อกันและมันก็ยิ่งโหมความรุนแรงสร้างความไม่พอใจกับแฟนบอลตัวเองมากขึ้นไปอีกเพราะเมื่อเริ่มต้นซีซั่น สองพันสิบแปด ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมไม่ได้แสดงสิ่งที่ดีกว่าคนเก่าออกมาให้เห็นเลยซึ่งสิบนัดแรกในลาลิก้าเขาเก็บคลีนชีทได้เพียงสามนัดโดนเจาะตะข่ายไปมากมายกว่าสิบห้าประตูแน่นอนว่าเขากลายเป็นแพะรับบาปสำหรับความห่วยแตกนี้และมันก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าเขาก็ทำตัวเองเพราะทั้งตัวเลขสถิติบวกกับผลงานบนฟลอร์หญ้ามันสามารถตอบทุกคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมาแล้วพอเสียงนกหวีดยาวบ่งบอกว่าซีซั่นแรกกับเรอัลมาดริดถูกรูดม่านปิดไปพร้อมกับตัวเลขที่ไม่น่าพึงพอใจกับการที่โดนยิงไปมากมายถึง สี่สิบแปด เม็ดจากการลงสนาม สามสิบห้า เกมและเก็บคลีนชีทเพียง สิบ นัดสิ่งที่นายติโบกูตัวต้องทำอย่างรวดเร็วอีกคือการกลับมาเป็นนายทวารคนเหนียวหนึบคนเดิมให้ได้ซึ่งพอม่านของปี สองพันสิบเก้า ถูกรูดเปิดขึ้นมันมาพร้อมกับผลงานที่ยังไม่น่าประทับใจตัวเลขสถิติกูตัวมันฟ้องว่าการลงเฝ้าเสาในทุกรายการ เก้า นัดแรกเสียประตูไปมากมายถึง สิบสอง เม็ดเซฟได้แค่ สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นถือว่าเป็นสถิติที่โคตรแย่สำหรับตัวเขาและตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่แล้วด้วยความอดทนใจสู้ทำให้เขากลับมายังลู่ทางที่ควรจะเป็นถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางข่าวที่ไม่เป็นมิตรต่อตัวเองความยอดเยี่ยมของกูตัวเริ่มแสดงออกให้แฟนบอลได้ยลโฉมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนับมาถึงตรงนี้เจ้าตัวลงสนามทุกรายการไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดและเก็บคลีนชีทไปมากมาย สิบสี่ เกมเสียประตูไปเพียง สิบเก้า ลูกเท่านั้นซึ่งตัวเลขคลีนชีทที่กล่าวมามันมากกว่าซีซั่นที่แล้วทั้งปีซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เสียงด่าทอที่ก้องกังวานในหูวันนั้นเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงชื่นชมและก็เสียงปรบมืออย่างกึกก้องบ้างส่วนหนึ่งที่ทำให้กูตัวกลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้งนั่นคือจิตใจของเขาที่มีความแข็งแกร่งตามที่เขาเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะต่อให้มีเสียงด่ามากมายขนาดไหนสิ่งสำคัญคือการเชื่อมั่นในตนเองว่าสักวันจะทำได้และมันก็ออกดอกผลิผลมาให้เห็นแล้วกันตอนนี้และล่าสุดกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมที่เขาได้รับเลือกจากลาลิก้าสเปนมันยิ่งเป็นการตอกหมุดว่าผลงานในสนามของเขามันยอดเยี่ยมและควรค่าแก่การชื่นชมมากมายขนาดไหน ซึ่งถึงตรงนี้นะครับกูตัวเองยังคงทำงานอย่างหนักเพราะมันไม่ใช่แค่การเรียกความมั่นใจหรือการถูกยกย่องให้เป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกแต่มันคงจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสุดคือการเอาชนะใจแฟนบอลราชาชุดขาวได้มากกว่านี้และก็ทำให้พวกเขามั่นใจได้ว่านายทวารคนนี้สามารถเป็นที่พึ่งพิงได้บทสรุปสุดท้ายตลอดกว่า สิบแปด เดือนที่ผ่านมาของชายที่ชื่อติโบกูตัวในสีเสื้อเรอัลมาดริดมันคงเป็นเส้นกราฟที่ดูจะเคลื่อนที่จากจุดต่ำสุดขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างทุลักทุเลไม่น้อยแต่สุดท้ายเขาก็เดินผ่านมามันได้อย่างสง่างามพร้อมเสียงชื่นชมจากทั่วทุกสารทิศซึ่งมันก็เป็นบทเรียนและข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนและพูดได้เต็มปากว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจจริงๆแล้วคุณล่ะครับคิดว่ากูตัวกลับมายอดเยี่ยมมากมายในสายตาคุณหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวไม่ขออะไรมากมายครับกดไลค์กด sub ก็พอใจแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ